สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ผมกุ้งครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสรรค์สังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับช่อง Money Hero นะครับ ตอนนี้ครับคุณกำลังรับชมรายการ The VIETSTOCK สองพันยี่สิบสาม สำหรับ อี พี นี้ครับจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกับบริษัทที่มีชื่อว่าเทียนหลงกรุ๊ปคอร์ปอเรชั่นนะครับตัว TLG ตัวเทียนหลงกรุ๊ปเนี่ยเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับการจัดจำหน่ายแล้วก็ผลิตเครื่องเขียนที่ใหญ่ที่สุดของประเทศเวียดนามเลยครับอ่ะความน่าสนใจของเขาจะมีแบบไหนอย่างไรบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันเลยครับ ตัวเทียนหลงกรุ๊ปเองเนี่ยนะครับเคยเล่าให้ฟังไปแล้วนะครับในช่วงประมาณปลายปีที่แล้วเนาะเป็นบริษัทที่เน้นที่การผลิตและก็การค้าขายเครื่องเขียนครับ โดยบริษัทเองนะครับได้รับการจัดอันดับว่าเป็นบริษัทเครื่องเขียนที่มีอัตราการเติบโตของรายได้สูงที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับและเป็นบริษัทเครื่องเขียน สิบห้า อันดับแรกครับที่มีอัตราการเติบโตสูงที่สุดในโลกไม่เพียงเท่านั้นครับยังได้รับการยกย่องจากคู่ค้าในอุตสาหกรรมเครื่องเขียนว่าเป็นคู่ค้าที่ดีที่สุดในโลกเป็นเวลา ห้า ปีซ้อนเลยครับปัจจุบันเนี่ยมีจุดจำหน่ายนะครับอยู่กว่า หกหมื่นห้าพัน จุดกระจายอยู่ สามสิบหก จังหวัดทั่วประเทศเวียดนามและยังมีการส่งออกไปขายยังอีกประมาณ หกสิบเจ็ด ประเทศทั่วโลกเลยครับและปัจจุบันนะครับก็มีการจัดจำหน่ายสินค้าผ่านทางออนไลน์ด้วยผ่านเว็บไซต์ตัว flex office dot com อ่าความน่าสนใจก็คือบริษัทที่ทำเกี่ยวกับแค่เครื่องเขียนนะฮะจะเป็นบริษัทที่มีการเติบโตของรายได้และกำไรขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับตัวเทียนหลงกรุ๊ปเองเนี่ยนะครับมีผลิตภัณฑ์เนี่ยแบ่งออกเป็น ห้า แบรนด์เป็นหลักนะครับได้แก่ตัว Bisner นะตัว Colokit นะครับมีแบรนด์เทียนหลงมีแบรนด์เดี่ยมเทนแล้วก็ตัว Flex Office นะครับโดยตัวแรกนะครับตัว Bisner เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่เน้นไปที่ผลิตภัณฑ์ที่เป็น High End นะหรูหราพรีเมียมนะได้แก่อะไรบ้างครับเพื่อนๆปากกาลูกลื่นแบบ High Class ปากกาหมึกซึมคุณภาพสูงปากกาลูกลื่นแบบพรีเมียมนะครับรวมไปถึงพวกดินสอแบบพรีเมียมต่างๆตัวแบรนด์นี้นะครับตัว Bisner เนี่ยจะเป็น product ที่ดูหรูหราดูดีนะตั้งแต่ปากกาไปยันหมึกเลยมีการจัดชุดเป็นชุดของขวัญนะเอออันนี้ก็ดูดีเลยนะครับแบรนด์ต่อไปนะครับก็จะเป็นแบรนด์โคโลคิดตัวโคโลคิดเนี่ยจะเป็นตัวแทนของสายผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับพวกศิลปะนะเน้นที่พวกสีต่างๆนะครับปากกาสีดินสอสีสีเทียนสีน้ำนะอ่าพวกนี้นะครับทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ในแบรนด์ของโคโลคิดนะมี marker สีเทียนสีน้ำสีโปสเตอร์นะอ่าพวกที่เกี่ยวกับพวกด้านสีแล้วก็ศิลปะต่างๆจะอยู่ในแบรนด์นี้ครับแบรนด์ต่อไปครับคือตัวเทียนหลงเองนะครับตัวแบรนด์ ที แอล หรือตัวเทียนหลงเนี่ยเน้นไปที่อุปกรณ์เครื่องเขียนทั่วไปเลยนะครับมีทุกรูปแบบเลยไม่ว่าจะเป็นปากกาดินสอยางลบนะครับสมุดไม้บรรทัดอ่าตัวนี้เนี่ยจะเน้นที่รูปลักษณ์ที่แบบเรียบๆนะครับดูง่ายใช้งานได้ทั่วไปเลยนะอ่านี่คือตัวอย่างผลิตภัณฑ์ของเขา แบรนด์ต่อไปครับคือแบรนด์ เดียมเทน นะครับ แบรนด์นี้เนี่ยจะเน้นไปที่กลุ่มของนักเรียนนักศึกษา จะเห็นได้ว่าผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยจะเน้นไปที่ความสวยงามนะ มีลวดลายการ์ตูน สีสันสดใส อ่าดูนะครับ นี่ มีลายโดเรมอนนะ ลายการ์ตูนต่างๆนะครับ และแบรนด์สุดท้ายนะครับคือตัว Flex Office ตัวแบรนด์นี้นะครับจะเป็นพวกเครื่องใช้สำนักงานรวมถึงผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในสำนักงานทั่วไปเลยนะ ปากกากระดาษ แฟ้มนะอืมอะไรก็ตามนะครับที่ใช้ในพวกอุปกรณ์สำนักงานเนี่ยจะอยู่ภายใต้แบรนด์นี้นะครับ แล้วก็ตัวแบรนด์ Flex Office เองเนี่ยก็ยังมีการจัดจำหน่ายออกไปยังต่างประเทศด้วยนะ ปัจจุบันเนี่ยนะครับตัวบริษัทเองเนี่ยนะครับมีการจัดจำหน่ายกระจายไปทั่ว หกสิบสาม จังหวัด ของประเทศเวียดนามนะและมีการจัดจำหน่ายออกไปยังต่างประเทศด้วยนะครับกว่า หกสิบเจ็ด ประเทศทั่วโลก แบ่งออกเป็นทางโซนเอเชียคิดเป็นประมาณ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โซนยุโรปประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ฝั่งทางอเมริกาอีก สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ อ่าบริษัทเครื่องเขียนนะฮะที่ส่งออกไปยังทั่วโลกเนี่ยเอออันนี้น่าสนใจดีนะเป็นบริษัทที่แบบเฮ้ยแปลกๆดีนะเป็นเครื่องเขียนแต่ว่าก็มีความโดดเด่นอยู่เหมือนกันนะครับ เพื่อนๆบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่เคยติดตามหุ้นตัวนี้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเอามาเล่าให้เพื่อนๆได้ทำความรู้จักเพิ่มเนาะ ทีนี้ครับตัวหุ้นตัวนี้เนี่ยผมเคยเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังแล้วนะครับ ช่วงประมาณเดือนกันยาของปีที่แล้วเนาะราคาอยู่ หกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ดอง คิดเป็นเงินไทยประมาณร้อยกว่าบาทอ่าพอคูณเป็น Market Cap แล้วเนี่ยอยู่ประมาณ ห้า ล้านล้านเวียดนามดองนะครับคิดเป็นเงินไทยก็ แปดพันสองร้อยหกสิบแปด ล้านบาท ตอนนั้นเองเนี่ยตัว foreign ownership เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เองนะแล้วก็ตัว earning per share ตอนนั้นเขาทำได้ที่ สามพันสองร้อยหนึ่ง เวียดนามดองต่อหุ้นอืมพอคิดเป็น พี อี ออกมาแล้วเนี่ยนะครับก็เลยอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด เท่า มาดูปัจจุบันกันบ้างครับอ่ะตามสภาพตลาดแล้วเนาะปัจจุบันเนี่ยราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย เวียดนามดอง คิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้า บาท นะพอคูณด้วยจำนวนหุ้นมานะครับก็จะได้เป็น Market Cap นะครับ สี่ ล้านล้านเวียดนามดอง คิดเป็นเงินไทยประมาณ ห้าพันเก้าร้อย ล้านบาท ก็ลดลงมาหน่อยนึงเนาะจากออตอนที่ปลายปีที่แล้วเนี่ย ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ เพื่อนๆสังเกตตรง foreign owner นะครับ ตรงนี้เนี่ยมีตัวเลขเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะจาก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในช่วงก่อนหน้าเนี่ยเพิ่มมาเป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าก็ได้รับความสนใจจากนักลงทุนต่างชาติเหมือนกัน มีเพื่อนๆคนไหนเข้าไปลงทุนในหุ้นตัวนี้บ้างไหมครับอ่ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ ล่าสุดนะครับผลประกอบการเนี่ยโอ้โหดู earning per share นะครับเพิ่มขึ้นมาเป็น ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า พอคิดเป็น พี อี ออกมาเลยประมาณเกือบเกือบสิบเนาะซึ่งมาดูตัว room นะครับเมื่อกี้เอ่อ foreign owner อยู่ประมาณ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ ก็ในส่วนของตัว room ที่ว่างเนี่ยอยู่ เจ็ดสิบแปดจุดเก้าสอง เลยแปลว่าหุ้นตัวนี้เนี่ยก็เป็นหุ้นที่ต่างชาติสามารถเข้าไปถือได้เต็มๆนะ ทีนี้ครับมาในส่วนของที่มีความสำคัญกันบ้างก็คือส่วนของรายได้เนาะปีล่าสุดเนี่ย สองพันยี่สิบสอง เนี่ยนะครับ งบออกมาแล้วนะทำรายได้สุทธิไปที่ สามล้านห้าแสนสองหมื่นแปดร้อยห้าสิบแปด อันนี้หน่วยเป็นล้านดองนะครับ พอคิดเป็นเงินไทยอยู่ประมาณ ห้าพัน กว่าล้านบาทนะ ส่วนกำไรอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านดองนะครับ ก็คิดเป็นเงินไทยประมาณ หกร้อย ล้านบาท เพื่อนๆดูนะฮะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย รายได้อยู่ สามพันเก้าร้อย ล้านบาท ปีนี้โตขึ้นมาเป็นประมาณ ห้าพัน ล้านเนาะ แล้วก็กำไรจาก สี่ร้อย กว่าล้านมาเป็น หกร้อย กว่าล้านบาท อันนี้ผมแปลงเป็นค่าเงินไทยจะได้เปรียบเทียบได้ง่ายๆหน่อยนะครับ ซึ่งเราเอาตัวกำไรสุทธินะครับ สี่แสนหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านเวียดนามดองเนี่ย มาหารด้วยจำนวนหุ้นเนาะ ก็จะได้เป็น earning per share อย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้นะครับ ก็คือ ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เวียดนามดอง เราเอาตัวราคาปัจจุบันล่าสุด ห้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ตั้งเนาะ หารด้วยตัว earning per share ก็จะได้เป็น พี อี ออกมา พี อี อยู่ประมาณ สิบ เท่า อ่า อย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้เลยนะครับ เป็นราคาปัจจุบันเพื่อนๆว่าน่าสนใจไหมครับ เออ เนาะ ดูที่การเติบโตของรายได้แล้วก็กำไรสุทธิของเขานะครับ อันนี้จะเป็นการเปรียบเทียบให้เห็นจาก สอง ปีล่าสุดนะครับ ก็คือปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับปี สองพันยี่สิบสอง เนาะ ตัวรายได้สุทธิเนี่ยเขาโตมา สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า จาก สามพันเก้าร้อยสิบห้า ล้านมาเป็น ห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบหก ล้านเนาะ ทำได้ตามเป้าหมายนะ hit target ที่ หนึ่งร้อยแปดเปอร์เซ็นต์ ก็คือเกินเป้าหมายไปประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนกำไรสุทธิหลังหักภาษีนะครับ ก็ สี่ร้อยหก ล้านมาเป็น หกร้อยหนึ่ง ล้านบาทนะครับ ก็คิดเป็นอัตราการเติบโตอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อ่า ตรงกำไรสุทธิเนี่ยก็ทำได้ตาม target นะ เออ ตรงนี้น่าสนใจนะครับ การขายเครื่องเขียนอย่างเดียวเนี่ยนะ มี gross margin อยู่ประมาณ สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ หักไอตัวค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยเหลือ net margin อยู่ประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าเรามานั่งคิดจริงๆนะฮะ ว่าตอนแรกเนี่ย เฮ้ย บริษัทเครื่องเขียนนะ มันจะใหญ่ได้ขนาดไหนเชียวนะ กำไรต่อปีเนี่ยจะได้เท่าไหร่ ถ้ามองแบบนี้นะฮะ เรายังรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย มันยังโตได้อีกไหมเนาะ อนาคตเนี่ยจะหันมาใช้ เอ่อ paperless มากขึ้นหรือเปล่านะครับ เอ่อ เครื่องใช้เครื่องเขียนเนี่ย อาจจะยังมีในกลุ่มของพวกนักเรียนนักศึกษาที่ได้ใช้หรือเปล่า อ่ะ ก็น่าติดตามอยู่นะ แต่ว่า เท่าที่เห็นในปัจจุบันเนี่ยนะครับ ก็ยังมีการเติบโตขึ้นอย่างรู้สึกได้อยู่เหมือนกันนะครับ ตัวกำไรสุทธิเนี่ยโตตั้ง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ต้องบอกว่า เอ่อ ผลงานเนี่ยทำได้ดีเลยครับ อืม ทีนี้มาดูคำอธิบายกันสักหน่อยนะครับ เขาบอกว่ารายได้สุทธิเนี่ย สามล้านห้าแสนล้านเวียดนามดองเนี่ยนะครับ ก็คือ สามจุดห้า trillion ดองเนี่ย คิดเป็นเงินไทย ห้าพัน กว่าล้านบาทเนี่ยนะครับ และตัวกำไรสุทธินะครับ สี่ร้อยหนึ่ง billion เวียดนามดอง หรือประมาณ หกร้อยหนึ่ง ล้านบาทนะตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าก็ที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้เนาะ เติบโต สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับเมื่อเทียบกับปีก่อนหน้านี้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งบริษัทนะครับ ที่ตัวรายได้สุทธิแล้วก็กำไรสุทธินะครับ ทำได้ตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ มาดูปัจจัยอื่นๆกันบ้างนะครับเขาบอกว่าในตลาดต่างประเทศเนี่ยยังประสบปัญหาอีกหลายเรื่องเลยนะครับค่าเงินท้องถิ่นกับอัตราแลกเปลี่ยนของตัวเงินดอลลาร์เนี่ยมีความผันผวนมากนะทำให้บางประเทศเนี่ยชะลอการนำเข้าของสินค้าก็ส่งผลต่อตัวรายได้ของบริษัทอยู่เล็กน้อย แต่ว่านะครับถ้าเราไปย้อนดูจนถึงไตรมาสที่สี่ของปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยจะเห็นว่าตัวรายได้แล้วก็ตัวกำไรเนี่ยมันลดลงนะครับอ่าคิดเป็นประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ เหตุผลนะครับเขาอธิบายว่า ในไตรมาสที่สี่ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยในปีก่อนหน้านี้เอ่อเป็นช่วงที่ตัวบริษัทเนี่ยขายสินค้าได้ดีนะทำรายได้ได้ดีนะครับเป็นผลมาจากสถานการณ์ของตัวโควิดเนาะทำให้ตัวปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยรายได้สูงพอเอามาเทียบกับปี สองพันยี่สิบสอง นะครับรายได้มันเลยลดลงไม่เพียงเท่านั้นนะครับในไตรมาสที่สี่ของปี สองพันยี่สิบสอง เองเนี่ยก็ยังมีค่าใช้จ่ายอื่นๆพวกค่าการทำการตลาดนะครับสนับสนุนโครงการการขายในประเทศแล้วก็ตลาดส่งออกด้วยตรงนี้เนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นทำให้ตัวบันทึกตัวงบออกมามันเลยขาดทุนไปนะครับประมาณ สองจุดเจ็ด billion เวียดนามดองก็ประมาณ สามล้านเก้าแสนบาทอ่าเป็นเหตุว่างบของไตรมาสที่สี่ของปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเลยตัวเลขไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ภาพรวมของทั้งปีเนี่ยนะครับก็ดูดีนะเติบโตทั้งรายได้แล้วก็กำไรสุทธินะเมื่อกี้ผมเล่าให้ฟังไปแล้วเนาะสามสิบสอง แล้วก็ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับนะครับ นอกจากนี้ครับในปีที่แล้วเนี่ยยังมีการเปิดโรงงานใหม่ด้วยนะครับที่เมืองหลงทันและมีการเปิดศูนย์กระจายสินค้าแห่งใหม่นะครับในตัวเลอมินสวน Industrial Park นะอันนี้ก็แสดงให้เห็นว่าบริษัทเนี่ยมีการเติบโตนะครับเปิดโรงงานเพิ่มนะและยังเพิ่มศูนย์กระจายสินค้าเพิ่มด้วยนอกจากนี้นะครับยังมีการลงทุนเพิ่มอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในตัว Pika Holding นะเพื่อเน้นการขยายระบบนิเวศของบริษัทเองนะครับอ่าทำให้ตัว Ecosystem เขาอ่ะมันสมบูรณ์แบบมากขึ้นทั้งเขียนวาดอ่านนะตัวบริษัทเองเนี่ยตั้งเป้าจะทำให้มันครบวงจรนะครับมีการจัดตั้งบริษัทชื่อ Clever World นะครับแล้วก็ตัวร้าน Clever Box ในปลายปี สองพันยี่สิบสอง ก็ประมาณช่วงไตรมาสสุดท้ายนะครับอ่าก็จะเห็นว่ามีการ ชี้แจงว่ามีการสร้างร้านตัว Clever Box เพิ่มขึ้นนะตรงนี้เนี่ยจะทำให้บริษัทเนี่ย พัฒนาระบบตัว Ecosystem ของเขาเนี่ยให้มันครบวงจรมากขึ้นนั่นเองครับนะอ่ะฟังดูตรงนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งบริษัทที่มีอัตราการเติบโตได้ดีเลยทั้งรายได้ทั้งกำไรไม่เพียงเท่านั้นยังมีการลงทุนในโรงงานแห่งใหม่เพิ่มขึ้นด้วยนะอ่ะเปิดศูนย์กระจายสินค้าเพิ่มขึ้นอีกนะครับอ่าน่าติดตามนะเป็นอีกหนึ่งหุ้นที่แบบฟังดูแล้วเฮ้ย หุ้นเครื่องเขียนเนี่ยนะมันจะเติบโตได้ขนาดไหนเชียวแล้วมันจะเก่งขนาดไหนนะครับขนาด Market Cap เนี่ยยังไม่ได้ใหญ่มากเนาะเมื่อกี้เราให้ฟังไปประมาณ หกพัน ล้านใช่ไหมนะครับปัจจุบันเนี่ยนะครับเพื่อนๆมองว่ายังไงบ้างครับบริษัทนี้เนี่ย น่าสนใจขนาดไหนเออมีโอกาสในการเติบโต ผมมองว่ามันมันเป็นไปได้นะ แต่ว่าอย่าลืมว่าเครื่องเขียนเครื่องใช้เนี่ยมันก็ต้องมาติดตามกับยุคปัจจุบันเนาะที่ว่าเออจะมีการใช้กระดาษน้อยลงเขียนจริงๆน้อยลงเป็น paperless ไหมอ่าไอ้พวกนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียที่เอาไว้คิดต่อยอดนะครับว่าบริษัทโตได้แต่ว่าจะมีอุปสรรคหรือปัญหาอะไรในอนาคตหรือเปล่า นะครับสำหรับหุ้นเครื่องเขียนอันดับหนึ่งของประเทศเวียดนามตัวนี้นะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับมันบ้างครับอ่ะอย่าลืมนะครับลองมาคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับเพื่อเป็นการพูดคุยแลกเปลี่ยนข้อมูลแล้วก็แลกเปลี่ยนแนวความคิดในการลงทุนกันนะครับลงทุนอย่างมีสติครับแล้วก็ศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนทุกครั้งด้วยนะครับ ก่อนจากกันไปครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับรายการ The VIETSTOCK แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Money Hero ทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ